สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในงานรวมพลคนเลี้ยงหมูหลุมนะครับ ครั้งที่หก นะฮะก็วันนี้ผมมีโอกาสที่จะมาแชร์ในเรื่องของคุณภาพเนื้อหมูหลุมนะครับว่าเป็นยังไง นะฮะซึ่งเรื่องคุณภาพเนื้อเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่ามันเป็นส่วนที่ลงไปสู่ผู้บริโภคนะครับไปสู่คนกินนะเพราะฉะนั้นคนกินก็อยากได้กินของดี นะครับของที่มีคุณภาพนะฮะซึ่งคุณภาพเนื้อเนี่ย โดยทั่วไปมันก็วัดกันได้ หลายอย่างด้วยกันนะฮะเรื่องความเหนียวความนุ่ม ความอร่อย นะครับอย่างก็คือรสชาตินะฮะกินแล้วรู้สึกว่าชอบ นะฮะซื้อแล้วอยากซื้ออีกนะฮะกินแล้วก็อยากกินอีกนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นหมูหลุมเนี่ยมันก็จะเป็นหมูที่พอเราเลี้ยงปั๊บเนี่ยนะครับ มันจะได้คุณภาพเนื้อที่แตกต่างจากหมูทั่วไป นะฮะแตกต่างยังไงนะฮะการเลี้ยงหมูหลุมเนี่ยเราจะเลี้ยงหมูแบบ ให้หมูได้แสดงออกพฤติกรรมตามธรรมชาติ นะฮะคือได้มีการขุดคุ้ย นะครับอยู่ในคอกซึ่งปูด้วยวัสดุรองพื้นนะฮะผิดกับการเลี้ยงหมูทั่วไปซึ่งเลี้ยงบนพื้นคอนกรีต หรือพื้นสแลบ นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย พอหมูเข้าได้อยู่แบบ ธรรมชาตินะฮะได้แสดงพฤติกรรมธรรมชาติเนี่ยเขาก็จะมีความสุข นะครับไม่เครียดนะเพราะฉะนั้นจากการที่เขาไม่เครียดเนี่ย ก็จะส่งผลส่งผลต่อเรื่องของการทำงานของร่างกายเขา ทำให้เราได้เนื้อที่มีคุณภาพดี นะครับนะฮะเส้นใยกล้ามเนื้อเนี่ยก็จะมีขนาดเล็ก นะฮะหมูก็จะค่อยๆโตช้าๆอาจจะเทียบกับหมูหมูฟาร์มไม่ได้นะครับนะครับนะเพราะว่าหมูฟาร์มเนี่ยจะโตเร็วกว่า แต่หมูหลุมเนี่ยจะโตช้าๆซึ่งการโตช้าเนี่ย จะว่าไปอาจจะไม่ดีตรงที่ว่ามันส่งตลาดได้ช้านะครับแต่ข้อดีคือพอหมูโตช้าเนี่ยนะครับมัดกล้ามเนื้อก็จะเป็นเส้นใยที่มีขนาดเล็ก มีความนุ่มไม่เหนียวนะอันนี้ก็เป็นข้อดีข้อเด่น นะครับอีกประเด็นหนึ่งหมูหลุมเนี่ยเราจะเลี้ยงโดย การใช้จุลินทรีย์ในท้องถิ่นนะครับหรือว่า จะเรียกว่าจุลินทรีย์ชีวภาพนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยฟาร์มก็จะเตรียมกันเองโดยใช้จุลินทรีย์จากป่าไผ่บ้างนะครับจากหยวกกล้วยบ้างนะครับนะฮะเอามาเตรียมซึ่งจุลินทรีย์เนี่ย มันจะช่วย ในการ ไปย่อยสลาย ในส่วนของของเสียที่ออกมาจากหมูเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมูล ต่างๆเนี่ยนะครับนะฮะแล้วก็
วันนี้ได้ลองแน่ครับวันนี้ได้ลองแน่พี่รู้ว่าจะเสริมไหมครับ
จากการนำจุลินทรีย์เนี่ยไปเตรียมอาหารหมักเนี่ย มันก็จะช่วยเพิ่มในเรื่องของการย่อยนะและที่สำคัญ
สัมภาษณ์ทดสอบจะไป
นะครับจุลินทรีย์เนี่ยมันไปมีส่วนในการ เพิ่มเรื่องของคุณภาพเนื้อ
ไม่
นะครับในการทำงานในระบบย่อยอาหารนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยทำให้เราได้คุณภาพเนื้อที่ดีมากกว่าหมูที่เลี้ยงด้วยอาหารปกตินะครับนะซึ่งตัวนี้
ครับในรอบ
ก็กำลังเป็น
เป็นน้องสาวตัวเล็ก
ที่มีการศึกษาวิจัยกันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันนะครับในเรื่องของบทบาทของจุลินทรีย์นะครับ
น้องพิมพ์จันทร์
ที่เรามาใช้ในการเลี้ยงหมูหลุม
แตกต่าง
นะอันนี้ก็เป็น
จริงก็คือ
ประเด็นหลักๆนะฮะของข้อดีข้อเด่นของการเลี้ยงหมูหลุมที่ทำให้เราได้เนื้อคุณภาพดี
ความแตกต่างใน
นะครับครับ
อีกมิติหนึ่งก็คือ
อาชีพการเลี้ยงหมูหลุม
พิมพ์จันทร์เนี่ย
อนาคตเป็นอย่างไรบ้างครับ
ที่อยู่สุรินทร์เนี่ยเขา
อ่าครับจริงๆแล้วการเลี้ยงหมูหลุมเนี่ย มันควรจะเป็นทางเลือกทางรอดของเกษตรกรรายย่อย นะครับนะฮะซึ่งการเลี้ยงหมูหลุมเนี่ยเราสังเกตเห็นว่าเกษตรกรเนี่ยจะเป็นรายย่อยๆนะครับไม่ใช่รายใหญ่ นะฮะแต่เราเน้น อันดับแรกเพื่อการผลิตอาหารโปรตีนสำหรับการบริโภคในชุมชนในท้องถิ่น นะฮะทำให้เราทำให้เรามีความมั่นคงทางอาหารนะครับมีเนื้อมีโปรตีนบริโภคตลอดปี นะครับแล้วก็เป็นเป็นเนื้อที่ปลอดภัยด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นหลักนะครับนะครับประเด็นหนึ่งของของการเลี้ยงหมูหลุมนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือเราจะได้ผลพลอยได้ที่ดีคือเรื่องปุ๋ย นะครับปุ๋ยจากหมูหลุมเนี่ยนะครับมันจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับเพราะฉะนั้น เกษตรกรที่จะทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยก็สามารถมีแหล่งที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยลงไปใช้ในการปลูกพืชปลูกข้าวข้าวโพดหรือผลผลิตต่างๆเนี่ยนะครับนะฮะเป็นเกษตรอินทรีย์ได้ได้เป็นอย่างดี นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นแหล่งวัตถุดิบ ส่วนหนึ่งซึ่งเอาไปสนับสนุนเรื่องของเกษตรอินทรีย์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การเลี้ยงหมูหลุมเนี่ยก็จึงเป็นทางรอดของเกษตรกรราย
ค่ะก็สวัสดีผู้เข้ามาร่วมงานหมูหลุม
ย่อยๆ ได้เป็นอย่างดีครับ
งานที่ทุกท่านนะคะชื่อ
ในในปัจจุบันเนี่ยเรื่องราคาเนี่ยเราจะพบว่ามันมีความผันแปรไปนะครับบางกลุ่ม
กระทรวงอยู่
ซึ่งเขาสามารถมีตลาดสามารถทำตลาดได้เนี่ยนะครับเขาก็สามารถอยู่รอดได้นะครับ
ที่
บางกลุ่ม
ต่อที่
ที่มีตลาดและตลาดให้การยอมรับแล้วนะตลาดพวกนี้เขาจะได้ราคาที่สูงกว่าตลาดทั่วไป
คือกลุ่มเราเป็น
อย่างน้อยๆเนี่ยสามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
ไม่ใช่รายย่อยนะคะรายเล็ก
นะครับนะฮะ เพียงแต่ว่าบางกลุ่มเนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มที่เริ่มต้นหรือกลุ่มที่ยังทำตลาดไม่ได้
เกินสามสิบ
ก็คงต้องต้องค่อยๆทำการตลาดต่อไปครับครับ
ถึงสามสิบตัว
ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยผมว่าเรื่องของโซเชียลมีเดีย
ของเรา
เรื่องของการสื่อสารผ่านช่องทางต่างๆเนี่ย
อยู่
ผมว่ามีมีมีการเปิดกว้างมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ย
ปัจจุบัน
เรื่องการทำตลาดเนี่ยก็น่าจะเป็น
เราเลี้ยง
เป็นโอกาสที่ดีของเกษตรกรรายย่อยในปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นก็
กลุ่มกัน
คงต้องมาช่วยกันเรื่องทำเรื่องการตลาดต่อไปครับครับ
กลับจาก